คำว่าเบาหวานไม่กินยา ทุกคนได้ยินก็จะเอ๊ะหมดนะคะว่าในโลกนี้มีเหรอฮะเพราะว่าเรากินยามา 20-30 ปี แต่พอมาเข้าโครงเราอ่ะก็ลองดูนะคะเพราะว่าสมาชิกของเราอ่ะปรับเปลี่ยนอาหารน้ำตาลลง ไขมันลง น้ำหนักลงค่ะ โครงการเฟส 2นี่นะคะ ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าโครงการเบาหวานไม่กินยาโครงหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นการรักษาอย่างต่อเนื่อง ชุมชนจัดการกันเอง วางแผนกันเอง เรามีแกนนำจากโครงหนึ่งขึ้นมา 10 ท่านนะคะ เพื่อมาเป็นพี่เลี้ยงในรุ่น 2 นะคะ
โครงการเบาหวานสงบได้โดยไม่ต้องใช้ยาในเฟส2เนี่ยก็คือถ้าเริ่มต้นจากชาวบ้าน ตั้งใจที่จะดำเนินการโครงการนี้ต่อเป็นรุ่น2ต่อจากรุ่นแรกโดยที่ชาวบ้านเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมด้วยตัวเองแล้วหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้สนับสนุนทรัพยากรต่างๆให้
ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝึกทักษะนะคะของแกนนำผู้เข้าร่วมโครงการที่มีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมเบาหวานเนี่ยอยากจะได้หรืออยากจะเสริมความรู้เข้าไปเนี่ยเราก็เชิญวิทยากรจากคณะต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาช่วยกันค่ะ
โครง2นะคะ แกนนำจะเป็นคนกำหนดว่ากิจกรรมแต่ละครั้งเราควรจะทำอะไรกันบ้าง เราก็มีนะคะ การนับขาบ มีเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว แล้วก็วัดองค์ประกอบร่างกายนะคะ ตอนนี้ไอ้เรื่องความรู้ของเราอะนะคะ ทางเราก็จะศึกษามาก่อน เราจะคุยกัน พอเวลาเราไม่เข้าใจสมาชิกในกลุ่มโครงไม่เข้าใจ ก็สามารถจะพูดกันในไลน์กันได้นะคะ มีคุณหมอแล้วก็มีอาจารย์ของมหิดลนะคะ อยู่ในไลน์ของเราหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามกันได้เลย ไม่เข้าใจถามตอบ
เราก็จะมีทั้งแพทย์พยาบาลนะคะแล้วก็ ทางสวนนะคะทางกองสร้างเสริมสุขภาพของกทบเนี่ยช่วยตอบคำถามหรือเป็นที่ปรึกษาอยู่ในไลน์ตลอดเวลาค่ะ
ได้มา ชมโรงเรียนเบาหวานคือไขมั ที่ดีค่ะ สูงถึง 212 ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กัน หน้าฝนจะมีปลามาขายแล้วก็กินปลา เคล็ดลับอะไรคะที่แบบ
มองเห็นปัญหาของชุมชน และได้นำพ่อแม่พี่น้องเรามาในวันนี้
เราได้นำแกนนำของเรานะคะมาศึกษาดูงานค่ะของโรงเรียนเบาหวานวิทยาพิมายนะคะ ซึ่งเราชาวบางกอกใหญ่อยากมาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อเอาไปปรับเปลี่ยนแผนงานของเราว่าทำยังไงแล้วเราจะประสบผลสำเร็จความรู้ของเรานะคะเราสามารถไปต่อยอดให้สมาชิกในชุมชนของเรา
ได้มาแชร์ประสบการณ์ ที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ เราก็อยากทำให้ได้เหมือนเขาเราก็อยากเป็นต้นฉบับแบบเขาบ้าง ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่น เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เนาะ
เรามาดำเนินกิจกรรมร่วมกันทุกคนช่วยกันทำพอผ่านรุ่น2เนี่ยหมอเห็นแล้วเราว่าเราทำได้
ในข้างบนเนี่ยก็คือว่าเส้นปกติ
มันจะต่ำไป
ที่เราจดไว้ ไม่ได้วัด
กรกฎานี่มัน
ที่เขาอยู่ข้อดีกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าแนวโน้ม
เพิ่มอีกมองหน้าเพิ่มอีกมองหน้ามาเริ่มต้น 7.3 นะครับ ตอนจบได้ 6.2 อาจารย์พจมาน 6.3 ตอนจบ 5.8 อันนี้เอาดวงปัญญานะจ๊ะตอนเริ่มต้น 5.7 ตอนจบ 5.1
การที่เข้าโครงการมีเป้าหมายคือต้องการ ลดน้ำตาล ต้องการสุขภาพนะคะเราต้องการความรู้เรื่องการควบคุมอาหาร เรามาเจอเพื่อนมีประสบการณ์แลกประสบการณ์แลกความรู้ แลกว่าอาหารอันนี้ควรทานไหมอาหารนี้มีกี่คาบ
เราก็นับขาว่า1ทัพพีเท่ากับ1คาบเราไม่ควรเกินกินเกินวันหนึ่งไม่ควร12คาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอัตโนมัติที่เรานับเป็นแล้วเราก็กินเป็นเรามานี่เราได้ 5.9 แต่มาครั้งสุดท้ายนี้เราได้ 5.3 คือเราลง
เบาหวานไม่ต้องกินยา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ต้องกินยามันเป็นยังไงก็เลยเข้ามาโอ้มันก็ได้ความรู้เยอะแยะโดยการที่เราลดละเลิกอาหารที่มัน ทำให้เราเกิดเบาหวานขึ้นมา
ความรู้ที่เราได้รับหรือประสบการณ์ที่ได้รับ เวลาเจอใครเขาคุยเรื่องเขาเป็นเบาหวานเราก็บอกเราก็จะคุยให้เขาฟังเล่าเรื่องต่างๆที่เป็นประสบการณ์ให้เขาฟัง
โครงการจัดการเบาหวานโดยชุมชนมันเป็นเหมือนต้นแบบในการที่เราจะสร้างให้คนในชุมชนหรือชุมชนเนี่ยตระหนักว่าสุขภาพเป็นของเขาต้องเริ่มจากชุมชนเป็นจุดเริ่มต้น
เขามีความรู้เขาก็จะมีการขยายผลต่อเรื่องขององค์ความรู้และทักษะในการปฏิบัติหรือทักษะในการให้คำแนะนำถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตชุมชนสามารถจัดการด้วยตัวเขาเองได้ผลที่ตามมาคือความยั่งยืนในการจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน
เรื่องนี้มันอาจจะมีโอกาสแผ่ขยายไปยังชุมชนอื่นๆได้เหมือนกันที่แบบเขาจะเอาไปทำตามโดยที่เขาเห็นว่าทำได้โดยที่ชุมชนสามารถริเริ่มได้เอง